นะครับดูครับนี่เป็นไงครับ นี่นะครับดูครับดีมากๆครับหรือใครจะพลิกไปฝั่งข้างหลังครับเป็นกล้องหลัง ถ่ายแบบนี้ครับโอ้โหเป็นไงครับ ซื้อไหมครับซื้อไหมครับตัวนี้ จิ๋วแจ๋วครับตัวนี้ครับดูการดีสวัสดีครับทุกคนวันนี้ครูภูมิอ้าวทำไมมืดจังวะครูภูมิมีไฟมานำเสนอครับนี่เลยอ้าวมองไม่เห็น จริงโอ้โหเป็นไงครับวันนี้ครูภูมิมีไฟมานำเสนอนะครับไฟตัวนี้คือนี่เลยนะครับ PHOTOLEX Light นะครับตัวนี้นะครับดูความพิเศษของเขานะครับตัวนี้นะครับมีค่าเปอร์เซ็นต์บอกข้างหลังใช้ไฟไปแล้วนะครับแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับชาร์จไปเท่าไหร่ใช้กี่วัตต์นะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับดูนี่นะครับความสว่างนะครับสามารถปรับได้ด้วยนะครับตัวนี้นี่ครับเป็นไงครับอันนี้ปรับ100เลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่า ดีมากๆครับแล้วไฟแจ้งมากๆนะครับตัวนี้นะครับดูครับ นี่เลยถูกใจแบบสายไลท์เลยนะครับตัวนี้ดูครับไฟส่องไปข้างหลัง และที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถทำเป็นไฟ warm light สีได้นะครับ โดยการบิดตรงนี้ครับขึ้นไปอีกหนึ่งที่ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟตรงนี้นะครับ แถมเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บครูภูมิจะเปิดด้านหลังเอาไฟตรงนี้ไปวางไว้ด้านหลังครับผม ปึ้งอย่างนี้ครับนี่ มันเป็นการจัดองค์ประกอบมุมห้องครับในการไลฟ์สดนะครับในการนำเสนอนะครับอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าการพูดต่างๆทำให้เราเนี่ยนะครับมีบรรยากาศในห้องที่สวยงามมากๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนได้หลายสีด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนสีครับผมเป็นสีส้มอย่างนี้ เป็นครับสีสวยมากและอีกหนึ่งโหมดนะครับที่น่าสนใจก็คือโหมดนี้ครับผมปรับขึ้นไปอีกหนึ่งทีปึ้ง พอได้ กดอีกหนึ่งทีครับ กดหนึ่งทีเป็นเฟรมที่2กดหนึ่งทีนี่ครับ เป็นไฟเทคครับสามารถใช้เป็นไฟเทคได้ครับตัวนี้เป็นไงครับโอ้โหไฟแจ้งมากๆครับตัวนี้ ดีมากๆครับใครสนใจนะครับครูภูมิแปะตะกร้าไว้ด้านล่างแล้วนะครับตัวนี้การให้แสงของเขานี่แบบชัดมากๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับตัวนี้ใช้ไฟอย่างเดียวนะครับใครได้เห็นคลิปนี้แล้วจะหาว่าภูมิเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว นี่ ไฟเต้าหู้ของเรา กดไปทีเขาจะกลับไปเป็นโหมดเดิมนะครับนี่นะครับเวลากลับมาเป็นโหมดเดิมโหมดสีก็เป็น โหมดตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่นะครับปรับสีครับ ตัวนี้ สีฟ้านี่ สวยมากๆครับดูครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นการเล่าเรื่องที่เย็นๆนี่นะครับตัวนี้เลยบอกว่าคุ้มมากๆครับใครสนใจนะครับแปะวิธีตะกร้าด้านล่างแล้วนะครับและ บอกเลยว่าเขาแพ็คพัสดุมาดีมากนะครับและของที่มากับกล่องก็คือตัวนี้ครับนี่เป็นขาตั้งครับ พัสดุยังดีนะครับเกรด A นะครับดู นะครับ แล้วก็เป็นขาตั้งเล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนีบครับ ตัวนี้สามารถหนีบกับโทรศัพท์ได้ด้วย ตัวนี้ครับดีมากๆ คือแบตเขาบอกว่าอยู่ที่ 20,000 แอมป์นะครับ แบตตัวนี้เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถใช้ไฟอ่อนนะครับ เขาบอกว่าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยนะครับ สามารถอยู่ได้ถึง 12 ชั่วโมงเลยนะตัวนี้ นี่นะครับ ใช้ไฟอ่อนแบบนี้ นะครับ ไฟอ่อนแบบนี้อ่อนแค่ไหนอาจจะไปเปิดไฟตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ เพียงพอแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ใช้ไฟแค่นี้นะครับ อยู่ได้เป็นวันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คุ้มมากๆครับผม ตัวนี้ใครสนใจนะครับ บอกเลยว่าจัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วให้ไฟมันดีมากๆครับ แสงสวยมากนะครับ ปึ๊บ หนีบที่กล้องครับ นี่ครับ สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ